บางครั้งเนี่ยหลายคนก็มีความเชื่อเรื่องของผีสางเป็นธรรมดานะ
ค่ะ
เราก็ไม่ไปขัดศรัทธาหรือว่าไปขัดความคิดเขานะครับคุณผู้ชมครับมันมีเจ้าของที่ที่สุรินทร์อยู่คนหนึ่งปรากฏว่าฝันว่ามีผีเนี่ยมาขอเด็กแรกเกิดไปเลี้ยงนะถ้าสมมติว่าไม่มีให้เนี่ยก็ต้องทำพิธีบวงสรวงใหญ่แบบนี้สุดท้ายเขาก็ทำพิธีบวงสรวงกันนะครับชาวบ้านมารวมตัวกันแบบนี้แล้วก็ทำพิธีบวงสรวงใหญ่เลยทีเดียวครับบูชารูปปั้นแม่เลี้ยงชบาแก้วนะ
อืม
นี่นี่มีตุ๊กตาเด็กทารกเต็มไปหมดเลยทีเดียวครับภายในหมู่บ้านขยองจังหวัดสุรินทร์ครับ
ค่ะ
เรื่องราวที่มาที่ไปของการทำพิธีบวงสรวงครั้งนี้ก็คือเจ้าของที่เนี้ยนะก็คือคุณประวัติเนี่ยเขาฝันเห็นผีนะฮะที่รูปร่างสวยสูงขาวผมยาวชื่อชบาแก้วมาขอเด็กแรกเกิดเอาไปเลี้ยงเป็นลูกนะแล้วก็บอกว่าถ้าไม่มีให้เนี่ยก็ต้องทำพิธีเซ่นไหว้ใหญ่นี่ก็ต้องมีทั้งเหล้าเบียร์หัวหมูผลไม้เจ็ดอย่างนะครับตามที่ได้ร้องขอเอาไว้และต้องจัดให้มีนางรำให้รำให้ดูด้วยนะถ้าทำตามเงื่อนไขนี้เดี๋ยวจะให้โชคสามตัวตรงๆเลย
อืม อืม
เน่เน่เน่นี่รูปปั้นของแม่เลี้ยงชบาแก้วนะฮะคุณประวัติก็เลยสร้างรูปปั้นนะครับเป็นผู้หญิงอุ้มลูกอย่างที่เห็นเมื่อกี้นี้นะครับแล้วก็เตรียมของเซ่นไหว้ตามที่ผีแม่เลี้ยงชบาแก้วขอมาอย่างครบครันเลยทีเดียวครับเมื่อกี้ก็มีตุ๊กตาเด็กทารกด้วยใช่ไหม
เออ
ก็เหมือนเป็นการเอามาแก้เคล็ดนี่แหละฮะแล้วที่เห็นอยู่เมื่อกี้นี้นะก็คือนี่ปู่คำแสนเซียนอาจารย์ตัวเลขคนดังนะครับมาทำพิธีการสวดมนต์เป็นภาษาเขมรกันนะครับแล้วก็สื่อสารกับผีแม่เลี้ยงชบาแก้วก่อนมีการเขียนตัวเลขลงในใบพลูแบบนี้ด้วยนี่
อืม
ชาวบ้านไม่พลาดครับที่จะแหม่ส่องเข้าไปที่นะฮะใบพลูที่ว่านี้ตัวเลขเต็มไปหมดเลยเอากระดาษขึ้นมาบางคนไม่มีกระดาษก็จดใส่มือเนี่ยนะฮะจดไปไปเล่นหวย
อื
<laughs> เป็นธรรมดานี่ฮะเห็นชัดเจนแล้วโอ้ดูพี่เขาเตรียมมาครบเลยนะ
ม ค่ะ โอ้จดใหญ่เลยจดใหญ่เลย
เอามาทั้งปากกาทั้งกระดาษเลยเนี่ยเนี่ยแล้วก็โชว์แบบไม่กักอ่ะ
ค่ะ
โชว์ให้เห็นเลยบอกว่าอ่ะก็เห็นมาเมื่อกี้ก็จดมาแล้วก็แบ่งปันกันไปนะ
อืม
สำหรับพิธีบวงสรวงที่ว่านี้ครับเขาบอกว่าเป็นความเชื่อของชาวบ้านบอกว่าแม่เลี้ยงชบาแก้วเนี่ยเป็นผีผู้หญิงที่อยากจะมีลูกเยอะๆใช่ไหม
อืม
แล้วมักจะคิดว่าเด็กแรกเกิดที่เกิดออกมาเนี่ยทุกคนเป็นลูกของเธอ
อ๋อ ด้วยความอยากมีลูก
ใช่ชาวบ้านที่สุรินทร์ก็เลยเชื่อกันว่าสาเหตุที่เด็กแรกเกิดทุกคนเนี่ยยิ้มแล้วหัวเราะบางครั้งร้องไห้เนี่ยก็เกิดจากการที่แม่เลี้ยงชบาแก้วมาเล่นด้วย
อืม ค่ะ
นะ
เออ
เออ
อ่ะ ก็ว่ากันไปนะคะ เนี่ยคุณพีพัฒน์บอกว่ากรีดยางอยู่หลอนเลยครับ
หลอนเลยนะ
เออ คุณคชชาบอกว่าความเชื่อมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลจริงๆเออ
นะ นะก็คือถ้าสมมติว่ากรีดยางอยู่อ่ะก็ดูข่าวของเราไปนะเดี๋ยวเราจะอยู่เป็นเพื่อนแล้วกันนะฮะรถข้างหลังมีใครหรือเปล่าลองหันไปดูหน่อย
ค่ะ เออ <laughs> หลอกเก่ง
แซวแซวหลอกๆกันไปนะฮะ